ปางมีปัญหาเรื่องสิวหนักมาก งงมากคือสิวของฉันเนี่ยมันไม่ตายมันไม่หลุดไปจากวงจรเลยเธอ ไม่หลุดไปจากวงจรเลยเธอ แล้วไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักว่าเฮ้ยปางหน้าไม่ใสเหมือนเดิมเลยอะไปโดนอะไรมา เอามาเก็บมาคิดกุ้มจิตกุ้มใจเลยนะ คนที่โดนทักแบบเนี้ย สวัสดีค่ะ พบกับปางมั่นหน้ารีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ปางมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำคนที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนปางนะคะ หรือว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เนาะบอกกันเลยว่าเมื่อไม่นานมานี้ปางมีปัญหาเรื่องสิวหนักมาก งงมากคือสิวของฉันเนี่ยมันไม่ตายมันแบบไม่หลุดไปจากวงจรเลยเธอ ไม่หลุดไปจากวงจรเลยเธอ คือมันเกิดขึ้นแบบเป็นสิวอักเสบปุ๊บแล้วก็ยุบแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ทิ้งรอยดำรอยแดงไว้ให้ฉันดูต่างหน้าคืออะไรก่อนงงมาก แล้วไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักว่าเฮ้ยปางหน้าไม่ใสเหมือนเดิมเลยอะไปโดนอะไรมา เอามาเก็บมาคิดกุ้มจิตกุ้มใจเลยนะ คนที่โดนทักแบบเนี้ยก็เลยมาดูว่าเฮ้ย มันเป็นเพราะว่ากิจวัตรของเราที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า อย่างเช่นนอนดึก ดื่มน้ำน้อย แล้วก็กินชานมไข่มุกมากไปนะคะ ปางก็เลยปรับเปลี่ยนวงจรตรงนั้นใหม่นะ เสร็จแล้วทีนี้ก็มาดูว่าปัจจัยอื่นที่มันจะทำให้เกิดสิวคือมีอะไรอีกนะคะ ก็คือการล้างหน้าไม่สะอาดสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเมคอัพหรือว่าจะใช้แค่กันแดดหรือเซรั่มยังไงก็ต้อง cleansing หน้าก่อนที่จะล้างหน้าเสมอนะคะ ปางก็เลยมองดู cleansing ที่เขารีวิวกันหรือเขาแนะนำกันว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเหมาะคนเป็นสิวนะ ปางก็ลองใช้หมดจนเจอน้องคนนี้ค่ะสาดา นี่เลยค่ะ Sola Cica Cleansing Tissue Acne Comfort นะคะ บอกเลยว่า First impression ที่เจอน้องก็คือน้องน่ารักก็เธอ สีม่วงน่ารักขนาดนี้คือแบบมันจึ้งใจ แถมน้องพกพาง่ายมากเดี๋ยวให้ดู นี่ ใส่กระเป๋าเรียบร้อย อ่ะ จบเลย จบเลยค่ะ แถมน้องเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวมากนะคะ เหมาะกับคนที่มีผิวหน้าเซนซิทีฟหรือคนที่เป็นสิวใช้ได้ 100% ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของเขาเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น Cica และอะโลเวล่าทุกคนก็รู้อยู่เนาะ ใบบัวบกกับว่านหางจระเข้ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวชุ่มชื่น อย่างเช่นพวกสิวอักเสบนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ใบบัวบกก็จะช่วยยับยั้งการเกิดสิวใหม่นะคะ ดูแลพวกสิวอักเสบได้ดีเลย เกินเรื่องไปนะ แถมเขายังเคลมมาอีกว่าเขาสามารถ cleansing จบครบในแผ่นเดียว ไม่ทิ้งสิ่งสกปรกตกค้าง อ่ะ ล็อกแรกเลย ตาล็อกแรกเลย ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อเดี๋ยวปังพีชีพ cleansing หน้าให้ดูเลยค่ะ วันนี้ก็คือหน้าแน่นมากแม่เอ้ยดู เดี๋ยวจะ cleansing ให้ดูเลยค่ะ ว่าจริงหรือเปล่าสาวหรือว่าเต้าอะเราอะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ cleansing หน้ากัน โอเคค่ะ มาเลยค่ะสาว พร้อมมากค่ะ เดี๋ยวจะ cleansing ให้ดูนะคะ นี่แล้วก็คาดผมสักหน่อย เดี๋ยววันนี้ปางจะลองใช้2แผ่นดูนะคะว่ายังไง แต่ว่าเขาเคลมมาแล้วว่า clean จบครบในแผ่นเดียวก็ลองใช้ดูก่อนอ่ะมา เราจะทำการ clean เลยนะคะ นี่นะคะแผ่นนี้ อ่ะ เป็นไง เป็นไง คลีนครั้งแรก สีก็ออกมาเลยค่ะ แล้วก็เวลาคลีนก็เราก็ไม่ต้องปาดแรงนะคะ เบาๆมือกับหน้าน้องหน่อยเนาะ สงสาร เพราะว่าถ้าแรงไปก็จะเกิดริ้วรอยได้นะคะ ก็เบาๆน้องหน่อยเนาะ หูยมาสคาร่าออกมาเลยจ้า แล้วเขาก็บอกว่ามันอ่อนโยนมากนะคะ แม้ว่าจะเป็นริมฝีปากกับรอบดวงตานะคะ น้องสามารถใช้ได้เลยอุ้ยลิปออกมาหมดแล้ว ความรู้สึกปางไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ กลิ่นน้องแบบว่าหอมอ่อนๆ แล้วก็มีความชุ่มชื้น มีความเย็น โอ้ย รู้สึกผิวหน้าได้ relax มาก บอกเลย พีชีพกันสุดๆอะ พีชีพมาก แต่ว่าเพื่อคุณผู้ดู นี่เป็นไง โอ๊ย เกลี้ยงแล้วนะ เอาจริง เกลี้ยงแล้วนะ ออกแทบหมด ดูทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยว ฟังให้ดูแผ่นสอง จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ครบจบในแผ่นเดียวจริงเปล่าคุณป้าสาว ดูค่ะ เรียบร้อย เลิศมาก เลิศมาก แผ่นสองก็เหมือนแค่เก็บงานนะ แต่ว่าสีก็คือออกไปแล้วแต่แผ่นแรก <laughs> ดู เราดูแผ่นแรก ก็คือสีออกแต่แผ่นแรกแล้วค่ะ แผ่นสองนี่ก็คือเก็บงานเรียบร้อย หุยรู้สึกว่าผิวหน้าสะอาดมาก แล้วก็เย็นรู้สึก fresh มากเลยค่ะทุกคน เลิศ เกินเรื่อง เกินเรื่องเกิน ดูแผ่นสองแทบไม่ได้มีสีอะไรเลยอะ เรียบร้อย นี่คือแผ่นที่หนึ่งนะคะ ดู อายมาก นี่คือร่องรอยอารยธรรม <laughs> แล้วก็แผ่นสองค่ะ แผ่นสองก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วเลยค่ะ ก็คืออย่างที่เขาบอกจริงค่ะ ครบจบ คลีนจบ ครบในแผ่นเดียวจริงค่ะ แต่สำหรับปางก็อาจจะต้องมีแผ่นสองหน่อย เพราะว่าแค่เก็บ เลิศเกินเรื่องมาก เป็นไง <laughs> หน้าสดสุดๆ บอกเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ต้องไปลอง ต้องไปตามค่ะน้องคนนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นไงคือปางรู้สึกว่าหน้าคลีนมาก แล้วก็ครบจบในแผ่นเดียวอย่างที่เขาพูดจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจน้องนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโซลานะคะ หรือว่า Shopee Lazada ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ปางก็จบการรีวิวนะคะ ขออนุญาตไปพักผ่อน เพราะว่าตอนนี้หน้าแบบชุ่มชื่น fresh มากนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ